สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องบาสเกตบอลนะคะ เราไปรับฟังได้เลยค่ะ การถือกำเนิดขึ้นของกีฬาบาสเกตบอลเกิดขึ้นที่เมืองสปริงฟิลด์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ คศหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง พศสองสี่สามสี่ ค่ะ โดย ดอกเตอร์เจมส์ ไนสมิธ อาจารย์พลศึกษาของโรงเรียนคนงานคริสเตียน ปัจจุบันเป็นมหาลัยสปริงฟิลด์ เมืองสปริงฟิลด์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ต้องการให้มีการแข่งขันกีฬาในร่มช่วงฤดูหนาวพร้อมกับกำหนดกติกา ห้า ข้อสำหรับการเล่น โดยกติกาการเล่นมีดังนี้ หนึ่ง ผู้เล่นใช้มือเล่นลูกบอล สอง ผู้เล่นห้ามถือลูกบอลวิ่ง สาม ผู้เล่นสามารถยืนตำแหน่งใดก็ได้ในสนาม สี่ ผู้เล่นห้ามปะทะหรือถูกต้องตัวกัน ห้า จะมีห่วงติดตั้งไว้เหนือพื้นสนามกับเส้นเขตสนามสูงจากพื้นประมาณ สิบ ฟุต ดอกเตอร์เจมส์ สมิธ ได้ใช้ไม้รูปร่างคล้ายผลท่อจัดทำเป็นห่วงประตูติดตั้งไว้ที่ระเบียงห้องโถง ตามความสูงของระเบียงประมาณ สิบ ฟุต ครั้งแรกใช้ลูกฟุตบอลโดยมีคนนั่งบนราวบันไดเพื่อหยิบลูกบอลออกจากประตู เมื่อเกิดการยิงประตูเป็นผล ต่อมาดอกเตอร์เจมส์ สมิธ ได้กำหนดหลักการเล่นขึ้น สิบสาม ข้อเป็นพื้นฐานของกติกาโดยใช้ทักษะมากกว่าการใช้แรง กติกา สิบสาม ข้อมีดังนี้ หนึ่ง สามารถโยนลูกบอลด้วยมือข้างเดียวหรือสองมือก็ได้ สอง สามารถตีลูกบอลด้วยมือข้างเดียวหรือสองมือ แต่ต้องไม่ใช้กำปั้น สาม ห้ามถือลูกบอลวิ่งต้องโยนลูกบอลจากจุดที่ถือลูกบอล ผู้เล่นสามารถวิ่งเพื่อคว้าบอลได้ สี่ ต้องถือลูกบอลด้วยมือ แขนหรือลำตัว ห้ามดึงลูกบอล ห้า ห้ามใช้ไหล่ดัน ผลัก ดึง ตบหรือตีฝ่ายตรงข้าม หากเกิดการละเมิดให้ถือเป็นฟาวล์ หากกระทำซ้ำอีกถือเป็นฟาวล์เสียสิทธิ์ จนกว่าจะเกิดการยิงประตูเป็นผลในคราวต่อไป หรือเกิดผู้เล่นบาดเจ็บของผู้เล่นตลอดการแข่งขัน ห้ามเปลี่ยนตัวผู้เล่น หก การฟาวล์เป็นการกระแทกลูกบอลด้วยกำปั้นและการผิดระเบียบของกติกาข้อ สาม และ สี่ และตามรายละเอียดตามกติกาข้อที่ ห้า ข้อที่ เจ็ด หากผู้เล่นฝ่ายเดียวกันกระทำฟาวล์ติดต่อกันสามครั้งให้นับคะแนน การฟาวล์ติดต่อกันหมายถึงเป็นการฟาวล์ที่ไม่มีการฟาวล์ของฝ่ายตรงข้ามคั่นระหว่างของการฟาวล์ติดต่อนั้น แปด เมื่อลูกบอลถูกตีหรือโยนจากพื้นเข้าประตูให้นับคะแนนหากลูกบอลค้างก้านห่วงโดยผู้เล่นฝ่ายป้องกันสัมผัสหรือกระทบประตูให้นับคะแนน ข้อที่ เก้า เมื่อลูกบอลออกนอกสนามให้ส่งบอลเข้าเล่นที่สัมผัสลูกบอลครั้งแรก ในกรณีที่มีผู้คัดค้านกรรมการผู้ตัดสินจะโยนบอลเข้าในสนาม ผู้เล่นที่ส่งบอลสามารถใช้เวลาได้ ห้า วินาที หากเกินกว่านั้นฝ่ายตรงข้ามได้ส่งบอลแทน หากมีการคัดค้านและทำให้การแข่งขันล่าช้า หนึ่งกรรมการผู้ร่วมตัดสินสามารถขานฟาวล์เทคนิคได้ ข้อที่ สิบเอ็ด ผู้ตัดสินมีหน้าที่ตัดสินชี้ขาดเมื่อลูกบอลเข้าสู่การเล่นในพื้นที่ของเขาและเป็นผู้จับเวลา ให้คะแนนเมื่อเกิดการยิงประตูเป็นผล จดบันทึกคะแนนและรับผิดชอบตามพื้นที่ สิบสอง เวลาการแข่งขันแบ่งเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ สิบห้า นาที พัก ห้า นาที ข้อที่ สิบสาม เมื่อหมดเวลาการแข่งขัน ฝ่ายที่ทำคะแนนมากกว่าเป็นผู้ชนะ กรณีมีคะแนนเท่ากันให้หัวหน้าทีมตกลงกันเพื่อแข่งขันต่อจนกว่ามีฝ่ายใดทำคะแนนได้ วิวัฒนาการของบาสเกตบอลช่วง พ.ศ. สองสี่สามห้า ถึง สองพันห้าร้อย พ.ศ. สองสี่สามห้า เริ่มมีการแข่งขันบาสเกตบอลครั้งแรกระหว่างนักศึกษากับคณะครูของวิทยาลัยสปริงฟิลด์ผลการแข่งขันนักศึกษาชนะ ห้าต่อหนึ่ง พ.ศ. สองสี่สามห้า เริ่มมีการเผยแพร่เข้าไปเล่นในประเทศเม็กซิโกในปีเดียวกันลูอัลเลตได้ประดิษฐ์ประตูทรงกระบอกที่ทำจากเส้นลวด มีลักษณะคล้ายกับด็อกของดอกเตอร์เจมส์ ไนสมิธ ห่วงประตูยังคงติดตั้งไว้ตำแหน่งเดิม มีตะแกรงป้องกันลูกบอลสำหรับผู้ชมทำให้มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีการจัดทำกระดานหลังแผ่นแรกขึ้น มีขนาด สามจุดหก เมตร พ.ศ. สองสี่สามเจ็ด บาสเกตบอลแยกออกมาจากฟุตบอลโดยมีคณะกรรมการบาสเกตบอล ในปีเดียวกันนี้มีการรับรองกระดานหลังซึ่งมีขนาด หนึ่งจุดแปด เมตร กำหนดให้มีการโยนโทษ เกิดการคิดค้นห่วงประตูมีตาข่ายติดกับห่วงประตูด้วยเส้นเชือก เมื่อเชือกนั้นถูกดึงจะทำให้ลูกบอลผ่านไปได้และยกเลิกใช้บันไดตั้งแต่บัดนั้น เริ่มการแข่งขันบาสเกตบอลหญิงเป็นครั้งแรกที่นอร์ทแฮมป์ตัน พ ศ สองสี่สามเก้า เปลี่ยนแปลงกติกาเรื่องการนับคะแนนจากการยิงประตูธรรมดาเป็นสองคะแนน และนับคะแนนจากการโยนลูกโทษหนึ่งคะแนน เกิดการแข่งขันระดับวิทยาลัยเป็นครั้งแรกระหว่างชิคาโกกับโลวา โดยให้มีผู้เล่นฝ่ายละห้าคน ผลการแข่งขันชิคาโกชนะ สิบห้าต่อสิบสอง ไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น ดอกเตอร์เจมส์ ไนสมิธ ควบคุมกติกาจนกระทั่งมีการจัดตั้งสหพันธ์กีฬาสมัครเล่นและได้บรรจุกติกาและการเปลี่ยนแปลงขึ้น พ ศ สองสี่สี่ศูนย์ สหพันธ์ได้กำหนดกติกาโดยให้ทีมมีผู้เล่นฝ่ายละห้าคน และเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกซึ่งก่อนหน้านี้การเล่นบางครั้งมีผู้เล่นมากกว่าห้าสิบคนของแต่ละฝ่ายในสนาม พ ศ สองสี่สี่แปด ได้ขยายเข้าไปในโรงเรียนมัธยม มหาวิทยาลัย สมาคม โบสถ์ และทหาร นักศึกษาโรงเรียนกีฬาสปริงฟิลด์ได้นำเผยแพร่ ณ ประเทศฝรั่งเศส พ ศ สองสี่ห้าสอง มีการนำกระดานหลังชนิดกระจกใสเป็นครั้งแรก และได้การรับรองในกติกาและผู้เล่นที่ฟาวล์ครบสี่ครั้งให้เป็นฟาวล์เสียสิทธิ์ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การแข่งขันบาสเกตบอลได้หยุดชะงักลงระหว่างนั้นทหารอเมริกัน ผู้ฝึกสอนและดอกเตอร์เจมส์ ไนสมิธ นำบาสเกตบอลเข้าไปยุโรปเป็นนวัตกรรมการแข่งขัน วิวัฒนาการของบาสเกตบอลช่วง พ ศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึงปัจจุบัน พ ศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง จัดการแข่งขันชายชิงชนะเลิศชายของสโมสรยุโรป พ ศ สองพันห้าร้อยสอง จัดการแข่งขันชิงชนะเลิศหญิงของสโมสรยุโรป พ ศ สองพันห้าร้อยสาม เอฟ ไอ บี เอ หรือฟิบา ประชุม ณ กรุงโรม มีการเปลี่ยนแปลงดังรายละเอียดดังนี้ ห้านาทีสุดท้ายของการแข่งขัน เกิดการฟาวล์บุคคลจะลงโทษด้วยการโยนจุดโทษสองครั้ง กระทำฟาวล์แล้วยิงประตูเป็นผลให้ยกเลิกคะแนน ทั้งสองทีมทำฟาวล์ซึ่งกันและกันและบทลงโทษเท่ากัน ให้ยกเลิกบทลงโทษของการโยนโทษ หากบทลงโทษไม่สามารถยกเลิกได้ให้โยนโทษได้ไม่เกินสองครั้ง และครอบครองบอล การเปลี่ยนแปลงของบทลงโทษที่สลับซับซ้อนทำให้บางครั้งเป็นสถานการณ์ที่ยุ่งยากสำหรับกรรมการผู้ตัดสิน เมื่อต้องมีการนับการยกเลิกบทลงโทษ และจำนวนของการโยนโทษที่เหลือทำให้บางครั้งผู้ชมหรือผู้เล่นไม่เข้าไม่เข้าใจและเกิดการสับสน พ ศ สองพันห้าร้อยเจ็ด เริ่มใช้ช่วงการเล่น เอฟ ไอ บี เอ ได้ประชุม ณ กรุงโตเกียวตกลงให้จัดทำหนังสือกติกาที่เข้าใจง่าย เกิดระบบของการรุกและมีการยิงประตูทำคะแนนได้เพิ่มขึ้น ความแข็งแกร่งของผู้เล่นมีความสำคัญ เนื่องจากกีฬาบาสเกตบอลของเคลื่อนที่ตลอดเวลา พ ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฟิบ้าได้มีการเปลี่ยนแปลงกติกาดังนี้ ยกเลิกบอลเข้าสู่การเล่น เปลี่ยนแปลงบอลดีขณะส่งบอลเข้าเล่นและการเล่นลูกกระโดด ขอเวลานอกเพิ่มเป็นสามครั้ง สองนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาหลัง หรือช่วงต่อเวลาเพิ่มพิเศษเมื่อเกิดการยิงประตูธรรมดาผลนาฬิกาแข่งขันจะหยุด ผู้เล่นฝ่ายรุกและฝ่ายป้องกันห้ามสัมผัสลูกบอลเหนือห่วงประตูและขณะลูกบอลกระทบกระดานหลังจากการยิงประตู บทลงโทษของการฟาวล์คู่ ทีมที่ครอบครองบอลแล้วเกิดกระทำฟาวล์คู่ยังคงได้ส่งบอลเข้าเล่นแทนการเล่นลูกกระโดด ใช้ฟาวล์เทคนิคขาดน้ำใจนักกีฬาให้โยนโทษสองครั้งและครอบครองบอล พ ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอฟ ไอ บี เอ ได้เปลี่ยนแปลงกติกาดังนี้ ระบบการแข่งขันเป็นสี่พีเรียด พีเรียดละสิบนาที ฟาวล์ทีมรวมเหลือสี่ครั้งต่อพีเรียด ครั้งต่อไปให้โยนโทษสองครั้ง พักการแข่งขันพีเรียดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือช่วงต่อเวลาเพิ่มพิเศษสองนาที พักการแข่งขันพีเรียดที่สอง สามเป็นเวลาสิบห้านาที ขอเวลานอกพีเรียดที่หนึ่ง สอง สาม หรือช่วงต่อเวลาเพิ่มพิเศษได้หนึ่งครั้ง ขอเวลานอกพีเรียดที่สี่ได้สองครั้ง ให้เวลานอกหนึ่งนาทีเต็มถึงแม้ทีมที่ขอเวลานอกพร้อมแข่งขัน เปลี่ยนกติกาว่าด้วยสามสิบวินาทีและนาฬิกายี่สิบสี่วินาทีเริ่มต้นนับใหม่เมื่อลูกบอลหลุดจากมือจากการยิงประตูและสัมผัสห่วงประตูหากลูกบอลลอยในอากาศจากการยิงประตูแล้วเสียงสัญญาณยี่สิบสี่วิดังขึ้น นาฬิกาแข่งขันหยุดทันที หากบอลเข้าห่วงประตูให้นับคะแนนหากไม่ลงถือเป็นผิดระเบียบให้ฝ่ายตรงข้ามได้ส่งลูกบอลเล่น ทีมครอบครองบอลต้องพาบอลสู่แดนหน้าลดเหลือแปดวินาทีช่วงสองนาทีสุดท้ายของพีเรียดที่สี่หรือช่วงต่อเวลาเพิ่มพิเศษเมื่อเกิดเมื่อเกิดการยิงประตูเป็นผลนาฬิกาแข่งขันจะหยุดทีมที่มีสิทธิ์ส่งบอลเข้าเล่นจากการเสียประตูขอเปลี่ยนตัวได้และฝ่ายข้ามขอเปลี่ยนตัวตามได้ เอฟ ไอ บี เอ จะได้จะได้ใช้ระบบการตัดสินสามคนสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งโลก สำหรับระบบการตัดสินใจสามคน หากฝ่ายจัดการแข่งขันพิจารณาแล้วและมีความเห็นใช้ได้ก็สามารถจะทำได้ บทลงโทษการฟาวล์เทคนิค ผู้เล่นให้โยนโทษหนึ่งครั้งและครอบครองบอล พ ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอฟ ไอ บี เอ เทคนิคอล คอมมิชชั่น ได้เผยแพร่เอกสารการวินิจฉัยและตีความอธิบายรายละเอียดของกติกาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ชัดเจน พ ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เอฟ ไอ บี เอ เทคนิคอล คอมมิชชั่น ได้เผยแพร่เอกสารเน้นจุดสำคัญของการปฏิบัติ เช่นการลงโทษ การพิจารณาการเล่นที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ได้เผยแพร่เอกสารเน้นการแข่งขันอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนที่ของผู้ตัดสินในสนาม ระบบการตัดสินที่ชัดเจน และการวินิจฉัยตีความเพื่อแนวทางในเมื่อเกิดเหตุการณ์ในสนาม เมื่อสิ้นสุดทศวรรษที่ ยี่สิบ พ ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประมาณกันว่ามีผู้นิยมกีฬาบาสเกตบอลกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านคน และมีประเทศที่เป็นสมาชิกสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติ เอฟ ไอ บี เอ สองร้อยแปด ประเทศด้วยกัน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการบอกประวัติบาสเกตบอลคร่าวๆนะคะ ถ้าใครสนใจอีกก็สามารถศึกษาได้ตามอินเทอร์เน็ตหรือตามเอ่อหนังสือทั่วไปนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวจันทร์ฉาย โพธิ์ศรีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ